สวัสดีครับ สำหรับ อี พี นี้นะครับ อี พี ที่หนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ ช่องวันนี้แห่งความหวังนะครับ ก็จะมา อธิบาย rune ที่ใช้กับชานินะครับ ก็จะมีพลังโจมตี สองจุดสามจุดหก แล้วก็พลังโจมตี สามจุดสอง นะครับ ใน rune สีแดงนะครับ ก็เป็น ช็อปหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ ประมาณนี้เป็นดาบนะครับ ถ้าเราได้ก็เป็น รูปดาบก็จะมี ทั้งหมดแปดเม็ด
Okay. Yeah.
ดาบแปดเม็ดเจาะเกาะสองเม็ดนะครับ ในรุ่นของรุ่นสีแดง อ่ะไปดูต่อที่รุ่นสีน้ำเงินนะอ่ะสีสีม่วงใช่ไหมครับอ่ะก็จะเป็น สิบชี่หรือเปล่านะครับ ก็จะมีความเร็วโจมตี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ พลังโจมความเร็วขึ้นที่ หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ พลังโจมตี หนึ่งจุดหนึ่ง ความเร็วขึ้นที่ หนึ่งจุดหนึ่ง แล้วก็ ไปที่รุ่นสีน้ำเงินนะครับ เป็นดากอนนะครับดากอนพลังโจมตี ศูนย์จุดเก้า นะครับ แล้วก็เจาะเกาะ ก็อยู่ประมาณนี้ ส่วนสำหรับไอเทมที่ใช้กับ rune ชานินะครับ ก็ที่ผมใช้อยู่ ก็จะเป็นเกี่ยวกับ ฟาร์มนะครับ ตัวฟาร์มจะไม่ใช้ขวานนะครับ ถ้าเป็นขวานนี่ก็จะไม่ค่อยเร็วไม่ค่อยแรงครับ แต่ส่วนมากเขาผมก็จะใช้ในตัวนี้จะก็เป็นรองเท้าวิ่งก็คือตัวที่ใช้รถระลูกูคลาสนะครับ ก็เจาะเกาะ แล้วก็เป็นดาบดาบเลือดนะครับ แล้วก็เป็นเกาะเกิดนะครับ อ่ะไปดูกันต่อนะครับ อันนี้สำหรับมือใหม่นะครับสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่เคย เล่นชานินะครับ หรือว่าอยากทดลอง rune นะครับ ลองเอา rune ที่ผมแนะนำนะครับไปใช้ดูนะครับว่าจะสามารถ ได้ผลอย่างที่แอดพูดหรือเปล่านะครับ เราลองเริ่มเกมขึ้นไปดูใน การที่แอดได้ อธิบายตั้งแต่ rune นะครับ ตั้งแต่ rune ว่า ใช้ rune ตัวไหน แล้วก็ใช้เม็ดอะไรบ้างแต่ละตัวนะครับ ทั้ง rune แดง rune ม่วง rune เขียว rune ฟ้าอะไรนี่แหละประมาณนี้นะครับ นี่ก็เริ่ม เกมขึ้นมาดูกันซิว่า จะสามารถ ใช้ได้ผลหรือเปล่านะครับ การโจมตีก็จะอยู่พลังโจมตีก็อยู่ที่ สี่จุดหนึ่ง นะครับ ก็จะเป็นจอกหกสิบเจ็ด ความเร็วขึ้นที่นี่อยู่ที่ประมาณ สิบ นะครับ แล้วก็ความเร็วโจมตีก็ สิบ นะครับ ตอนนี้ก็ต้องรอไปก่อนนะครับว่า อันนี้นะครับมาเช็คสภาพกันอีกทีนะครับ นี่คือไอเทมในการใช้นะครับ ตามนี้เลย ส่วน skin ของแอดก็ skin ฟรีด้วยนะครับ ตัวนี้ skin ตัวนี้ถือว่าเก่งมาก ตีเนี่ยถ้าไม่ค่อยโดนก็ยังตายเลย มาดูมาเช็คนะครับสำหรับ พลังแฝงนะครับ แอดก็ใช้ไม่เหมือนเพื่อนนะครับ ดูตาม รูปด้านล่างเลยนะครับ โอเคเริ่มเกมเลย สำหรับซานี้นะครับเป็นตัวเน้นฟาร์มนะครับซานี้เป็นตัวฟาร์ม ดังนั้นแล้วนะครับเริ่มเกมขึ้นมาเราก็จะไม่ต้องไปรีบร้อนที่จะเข้าตีศัตรูเลยหรือว่าบุก เราก็จะเข้าไปที่ มังกรนะครับที่จะทำการฟาร์ม มาดูนะครับ มังกรมาแล้ว ทำการฟาร์มไปเลย ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับฟาร์มไปเรื่อยๆสำหรับสายฟาร์มนะครับอย่าเพิ่งรีบบวกนะครับ ค่อยๆฟาร์มไปแตะไปเพราะว่ารูปเกมก็ยังไม่ได้ที่จะ รุนแรงมากนักเราก็ต้องฟาร์มไปก่อนนะ ฟาร์มเพื่อจะ sup ให้กับเพื่อนร่วมทีมได้นะครับสำหรับตัวซานีเนี่ยคอย support ทีมด้วยก็ว่าได้นะครับสำหรับซานี้ วันนี้ก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับซานิตัวเดียวนะครับวันใน อี พี สองต่อไปก็จะมา อธิบายใน rune ของ วิล่านะครับวิล่าตัวเลนกลางนะครับที่จะ support เหมือนกัน สำหรับ mage สาย mage นะครับ วันนี้ก็เป็นอธิบายใน rune ของซานิก็พอก่อนนะครับ สำหรับคนที่ชื่นชอบนะครับก็ขอให้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ในช่องวันนี้ก็หวังนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ คลิปคลิปต่อไปนะครับ ตอนนี้ไม่มีอะไรครับต้องฟาร์มไปก่อน อ่ะไม่มีอะไรตอนนี้ได้แล้วครับ ต่อไปวิ่งมาโอ้โหเจอสองต้องขับหลบก่อนนะ วิ่งเข้าไปเจอสองสับไม่ได้ต้องวิ่งโค้งก่อนนะครับ ไม่งั้น ตาย เสียฟอร์มเลยนะครับ อ่ะค่อยๆฟาร์ม อ่ะดูครับดูท่าก่อนนะครับการเข้าที่จะเข้าโจมตีของศัตรูเนี่ยอ่ะถ้าเจอสองเจอสามเข้าไปนะครับก็ในระยะสั้นนี้เนี่ย ไม่จำเป็นต้องเข้าก่อนนะครับต้อง รอจังหวะที่เพื่อนเข้าเข้าทำแล้วก็ จังหวะที่เลือด ของศัตรูเหลือน้อยประมาณครึ่งหลอดประมาณนี้ครับเราถึงจะเข้าสามารถเข้าตีแล้วก็ตายเลยนะครับ ครึ่งหลอดเนี่ยซานิตีแบบ ยุบไปเลยนะครับ ถึงกับตายเลยอ่ะมาดูกันนะครับว่า จะสามารถทำได้ไหมลูกนี้ตีไม่โดนโอ้โหไปโดนไปชิปนะครับ ดูสามารถเอาชีวิตรอดได้หรือเปล่านะครับในรุ่นนี้ดูคนมาดูครับมาดูครับพลังชีวิตนะครับ รอดมาได้สามต่อหนึ่ง นะครับ rune นี้นะครับสามารถทำให้ซานี้เนี่ยไม่ตายนะครับ ก็ยังมีชีวิตรอดออกมาได้มาดูกันว่า จะทำยังไงต่อไปครับตอนนี้ไปเพิ่มพลังก่อน วิ่งมาอีกทีนึง ในเพื่อนร่วมทีมก็ตอนนี้ รูปเกมตอนนี้เราเป็นรองอยู่ที่ศูนย์ต่อหนึ่งนะ อ่ามาดูมาดูยังต้องฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่ายังไม่พร้อมจะปะทะนะครับ ตอนนี้ตอนนี้ก็ฟาร์มไปฟาร์มไปเพื่อนก็ save เป็ดเซฟเวอร์เขาเรียกว่าเซิร์ฟเวอร์อะไรวะ save ทีมเรื่อยๆนะครับก็ แบ็กแมนก็คอยที่จะสนับสนุนทีมอยู่ ส่วนซานี้ก็ฟาร์มนะครับสายฟาร์มฟาร์มไปเรื่อยๆรอจังหวะที่มันดีนะครับ <coughs> ถ้าจังหวะไม่ดีเราอย่าพึ่ง ตอนนี้ขึ้นนำสองหนึ่งสองสองนะครับ ต้องเคลียร์หรือเปล่าเอาเคลียร์คลิปก่อนนะเอาเคลียร์ไปเลย รองเท้าออกมานะครับตอนนี้รองเท้ามาแล้วก็สามารถวิ่งเร็วที่หกสิบนะครับ ความเร็ววันนี้แรงคลิกกำลังเริ่มมากำลังออกมาครับแรง เห็นไหมครับ แรงคลิกขึ้นมาที่ สี่ร้อยกว่าแล้วตอนนี้ครับ ยังต้องฟาร์มไปก่อนนะครับ ตอนนี้ ของเริ่มมาแล้ว ต้องฟาร์ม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 แล้วก็ฟาร์มฟาร์มฟาร์มพี่น้อง มาดูจังหวะนี้กันอีกทีนะ จังหวะที่เพื่อนเข้าตะลุมบอลกันอยู่นั้นนะครับสามนี้กำลังจะจดจ่อจอนะครับเข้าไป จะเข้าดีหรือไม่เข้าดีวิ่งลีเข้ามาโดดเข้าไปโอ้โหไม่ถูกอีกแล้ววิ่งกลับมาแต่แววแววแวว กลับมาแล้วครับกดครับดูลูกนี้ครับเต็มหลอดนะครับซานิซานิซานิว่าไงซานิเอาได้หรือเปล่าเอาได้หรือเปล่าเรียบร้อยไปแล้วครับบอกแล้วครับ rune นี้ item นี้นะครับซานิจัดเต็มจัดหนักนะครับหนึ่งนะครับตัวนี้ มาแล้วหนึ่งนะ ซานิ ทำผลงานขึ้นมาแล้วตรงนี้ครับ อันนี้ก็ ดูสิโอ้โหมันตายรอเลย โหกลัวซานิจนบัตเตอร์ไฟตายรอเลยนะไม่ต้องตีตีไม่โดนก็ตายนะเห็นไหม เฉียด สงสัยจะกลัวซานิกันฟาร์มไปต่อฟาร์มต่อ อ่าตอนนี้ก็ฟาร์มไปก่อนนะ ยังยัง เรามาดูช็อตเด็ดกันดีกว่าครับว่าซานิสามารถ โจมตีนะครับเมื่อเห็นมาแล้วครับเมื่อกี้เนี่ยเห็นไหมที่ว่าตีเมตรอะ ตีเมตรอะตีทีเดียว เรียบร้อยเลยนะเรียบร้อยอีกไหมเรียบร้อยอีกแล้วครับในรุ่นนี้ลองเอาไปทดลองใช้กันดูนะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบ ในคลิปของแอดนะครับก็วันนี้ก็เป็นคลิปแรกนะครับ อี พี หนึ่งนะครับเพิ่งจะทำขึ้นมา สำหรับคนที่ชอบเกม อาร์ โอ วี นะครับสาย อาร์ โอ วี นะครับ สำหรับแอดก็มี ไอ ดี นะครับที่น้องๆสนใจที่จะเข้า ขอซื้อทักแชทเข้ามาได้นะครับราคาตั้งแต่ สองพัน บาทถึง สามพัน บาทถึง เก้าพัน บาทเป็นต้นไปนะครับ ก็มีรูนนะครับ ตั้งรูนให้เรียบร้อยนะครับ มาดูกันอีกทีว่าจะสามารถ โจมตี ทีเดียวได้หรือเปล่านะครับ ตอนนี้เพื่อนเข้ามาชาร์จจังหวะนี้เรียบร้อยอีกแล้วครับ ซานี้ไม่จำเป็นต้องเข้าแบบบูนะครับ ก็เข้าแบบ รอ เข้าเสริมทัพนะครับ เป็นตัว support อีกตัวนึงก็ว่าได้นะครับ ฟาร์ม
หัวใจไม่พอสำหรับใช้ไอเทม
แล้วก็ต้องคอย เคลียร์ creep ให้กับเพื่อนร่วมทีมด้วยนะครับ เวลาเพื่อนร่วมทีมเขา เข้า teamfight นะครับ เรา จังหวะเข้าไม่ได้ก็ต้องคอยเคลียร์ creep เหมือนกับตัวเป็น support ทั้งทีมเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าตัวซานิ เก่งเดียวไม่ได้นะครับ ต้องคอย support ทุกอย่างครับ สำหรับน้องๆที่ไม่เคยเล่นนะครับ หรือว่า หรือว่ามืออาชีพที่เล่นอยู่แล้วอาจจะไม่เห็นด้วยในการเล่นของผมนะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับ คือสไตล์การเล่นต่างคนไม่เหมือนกันนะครับ สำหรับสไตล์ของแอดนั่นก็อยู่ที่สไตล์แบบฟาร์ม แล้วก็คอย support นะครับ หรือว่า จังหวะที่เข้าตีได้นะครับ ถ้าเกิด เพื่อนร่วมทีม เลือดอยู่เต็มหลอดนะครับ แล้วเข้าตีแบบว่าไปตัวเดียวเนี่ยอาจจะโดนเพื่อนร่วมเพื่อนทีมคู่ต่อสู้นะครับ จัดการได้ไหมขนาด
มีหัวใจไม่พอสำหรับใช้ไอเทมนี้
แอดที่หนึ่งนะครับ ตัวหนึ่งนะครับ ก็ยังวิ่งหนีแมทได้ในใน รูนตัวนี้นะครับ ดึงโดนดึงก็ยังไม่เป็นไรเลย ตัวนี้ฟาร์มไปก่อน ฟาร์มฟาร์มตัวนี้อยู่ที่สามศูนย์แล้วก็สิบสองแปดจากที่ตามหลังอยู่นะครับ อ่ะไป พอลาสานิไปละ ตอนนี้รูปแบบทีมยังเป็นรองใช่ไหมเข้าไปตีลูกนี้ โอ้โหสี่ต่อหนึ่งเรียบร้อย
ได้โปรด